สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่านค่ะ
โดยวันนี้เราจะมานำเสนอการทำความสะอาดเครื่องเงิน จากสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยหลักการของไฟฟ้าเคมีค่ะ
โดยที่พวกเราจะเปลี่ยนจากแหวนเงินที่หมองคล้ำแบบนี้ ให้กลายเป็นแหวนเงินที่เงางามเหมือนเดิมแบบนี้
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเริ่มการทดลองกันเลยค่ะ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาหาวิธีทำความสะอาดเครื่องเงินที่มีคราบสีดำที่ทำให้น้ำหนักของเครื่องเงินลดลงน้อยที่สุด โดยใช้หลักการของไฟฟ้าเคมี สอง เพื่อนำสิ่งของในชีวิตประจำวันมาทำให้เกิดประโยชน์
ค่า อาร์ จี บี เป็นระบบสีที่ใช้แสดงผลบนหน้าจออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า โดยการเปรียบเทียบความเงาของวัสดุโดยใช้ค่า อาร์ จี บี วัสดุที่มีค่าความขาวสูงจึงมีค่าใกล้เคียงกันในทุกช่องหรือมีค่าใกล้เคียง สองร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
วัสดุและอุปกรณ์ที่สำคัญคือ ภาชนะที่ทำจากอลูมิเนียมและแหวนเงินค่ะ และสารที่พบในชีวิตประจำวันมีดังนี้ค่ะ ชั่งน้ำหนักและวัดค่า อาร์ จี บี ของแหวนเงินทุกวงก่อนทำการทดลอง หลังจากนั้นต้มไข่ในน้ำเดือด เจ็ดถึงสิบ นาที หลังจากนั้นปอกเปลือกและนำมาใส่ภาชนะที่มีฝาปิดพร้อมกับแหวนเงิน ทิ้งไว้ หกถึงสิบสอง ชั่วโมงจะพบว่ามีคราบสีดำเกิดขึ้นเนื่องจากไข่ปล่อยแก๊สไข่เน่า และไปทำปฏิกิริยากับเงินทำให้เกิดคราบนั่นเอง
ผู้คนทั่วไปมักจะใช้สารที่หาได้ง่ายมาใช้ในการทำความสะอาดเครื่องเงิน เช่น น้ำส้มสายชู น้ำมะกรูด และน้ำมะนาว แต่วิธีการนี้ต้องอาศัยการขัด ซึ่งอาจทำให้น้ำหนักของเครื่องเงินลดลงได้ พวกเราจึงให้ความสนใจและได้ทำการทดลองหาสารละลายที่มีความสามารถในการทำความสะอาดเครื่องเงินได้ และทำให้น้ำหนักของเครื่องเงินลดลงน้อยที่สุด โดยสารละลายที่เราใช้คือ สารละลายของเบกกิ้งโซดา น้ำ และเกลือ นำสารละลายใส่ลงในกระดาษฟอยล์ที่ใช้ห่ออาหารแล้วนำไปใส่ในขวดแก้ว แช่ทิ้งไว้ สิบห้า และ สามสิบ นาทีในอุณหภูมิห้อง หลังจากนั้นซับเครื่องเงินให้แห้งและนำมาชั่งน้ำหนักเพื่อเปรียบเทียบน้ำหนักของเงิน เมื่อได้น้ำหนักของเงินมาแล้วเราจะวัดค่าของ อาร์ จี บี เพื่อหาค่าการสะท้อนแสงของเงิน ผ่านแอปพลิเคชัน อาร์ จี บี Color Detector หลังจากนั้นนำค่าสีของการสะท้อนแสงมาเปรียบเทียบ สุดท้ายนำเครื่องเงินไปแช่ในสารละลาย ห้า นาที ให้ความร้อนอีกประมาณ ห้า นาที และนำมาพักอีก ห้า นาที หลังจากนั้นทำการชั่งน้ำหนักและวัดค่า อาร์ จี บี เช่นเดิม พบว่าที่ระยะเวลา สามสิบ นาทีที่ปิดฝาทิ้งไว้จะมีคราบสีดำหลุดออกมากขึ้น และเมื่อให้ความร้อนจะทำให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้นและดีขึ้น
นำสารละลายที่ดีที่สุดมาทำการทดลองซ้ำแบบเดิม โดยนำฟอยล์ห่ออาหารมาเปรียบเทียบกับฟอยล์หุ้มแผงยาและฝาขวดเครื่องดื่ม พบว่ากระดาษฟอยล์ห่ออาหารมีความสามารถในการทำความสะอาดดีที่สุดในเวลา สิบห้า และ สามสิบ นาที แต่เมื่อให้ความร้อนพบว่ากระดาษฟอยล์ที่ใช้ปิดแผงยามีความสามารถในการทำความสะอาดดีที่สุดค่ะ
จากการทดลองที่ผ่านมานะครับ จะสามารถเห็นได้ว่าแผ่นฟอยล์ที่ได้จากแผงยาสามารถทำความสะอาดคราบได้ดีกว่า และเร็วกว่าแผ่นฟอยล์ห่ออาหาร เนื่องจากมีพื้นที่ผิวสัมผัสมากกว่า ดังนั้นหากต้องการให้แผ่นฟอยล์ห่ออาหาร มีความสามารถในการทำความสะอาดคราบได้ดี และเร็วเทียบเท่ากับแผ่นฟอยล์จากแผงยา สามารถทำได้โดยการตัดแผ่นฟอยล์ให้เป็นขนาดชิ้นเล็กๆ เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิว จะทำให้มีความสามารถในการทำความสะอาดคราบได้เทียบเท่ากับแผ่นฟอยล์จากแผงยานั่นเองครับ
สรุปผลการทดลอง สารละลายผสมระหว่างน้ำ เบกกิ้งโซดา เกลือโซเดียมคลอไรด์ แผ่นฟอยล์ที่ใช้ห่ออาหารชิ้นเล็กๆ หรือกระดาษฟอยล์ที่ใช้ปิดแผงยา นำไปให้ความร้อนหรือใช้น้ำร้อนจะทำให้คราบหลุดได้ดี และเกิดปฏิกิริยาเคมีได้เร็ว น้ำหนักของแหวนเงินเท่าเดิม และค่าการสะท้อนแสงใกล้เคียงกับแหวนเงินเดิม สอง นำสิ่งของที่พบในชีวิตประจำวันและสิ่งของที่ไม่มีค่ามาทำให้เกิดประโยชน์ในการทำความสะอาดเครื่องเงินได้
ปฏิกิริยารีดอกซ์ที่เกิดขึ้นคืออลูมิเนียมเสียอิเล็กตรอนไปยังซิลเวอร์ซัลไฟด์ทำให้ซิลเวอร์ซัลไฟด์ถูกรีดิวซ์กลับมาเป็นโลหะเงินอีกครั้ง ขณะเดียวกันซัลไฟด์จะเปลี่ยนไปทำปฏิกิริยากับอลูมิเนียม โดยสมการนี้แสดงถึงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น ครูเลิศมากครูแต่ว่าการทดลองนี้เป็น Green Chemistry ไงล่ะคะครู
โอ้เป็นสิ
อืม
สิ่งของที่เราเอามาใช้พบในชีวิตประจำวันในห้องครัวด้วยค่ะ ได้แก่เบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต
อืม
แล้วก็โซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกง
อืม
แถมยังเอาขยะฟอยล์ห่ออาหารนะคะ
นะ
แล้วก็แผงยาเรามีฟอยล์อยู่ตรงนี้เอามาใช้ประโยชน์ค่ะ
อ่า
ซึ่งสารเคมีทุกตัวที่ใช้ในการทดลองครั้งนี้ ไม่มีอันตรายและไม่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม และยังเป็นการประยุกต์นำสิ่งของที่เหลือใช้ หรือใช้แล้วพร้อมทิ้ง มาเป็นอุปกรณ์ในการทดลองทำให้ประหยัดค่าใช้จ่าย
อุ้ยเหมาะมาก